สวัสดีทุกคนวันนี้แพรมีเป็น Nissan Frontier King Cab นะ เป็นปี ศูนย์ห้า แท้เลย เป็นตัวเครื่องยนต์ สองจุดเจ็ด ดีเซล สภาพดีเลย รายละเอียดพร้อมน่าใช้ ใครที่กำลังมองหารถกระบะแสนกว่าบาทนะ คันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายเลย เรามาเริ่มกันที่ด้านหน้าสำหรับคันนี้นะ ไฟใสๆเลย ตาไฟสวยใสกริบ กระจังหน้าโครเมียมมีสปอตไลท์คู่หน้าให้นะทุกคนสำหรับคันนี้เนี่ยภาษีใช้กันยาวๆไปเลยถึงกลางปี หกเจ็ด นะ ตัวนี้เนี่ยล้อแม็กขอบ สิบสี่ ดิสเบรกคู่หน้าสภาพดีเลย ตัว King Cab สำหรับตัวนี้เนี่ยไลเนอร์ไม่ช้ำนะทุกคนไม่ได้บรรทุกหนักนะ สภาพดีพร้อมใช้ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ภายในก่อน นี่เลยสำหรับภายใน สวยๆ ไม่ช้ำเบาะไม่ยุบไม่ช้ำไม่ขาดนะ อันนี้จะเป็นเบาะลายเดิมโรงงานเลยนะเบาะกำมะหยี่เดิมโรงงานเลยสภาพดีมากสวยๆลายสวยกริบเลย ภายในลายไม้ เป็นสีอ่า two-tone นะ เป็นสีเบจนะเบาะสภาพสวย แอร์เย็นวิทยุ ตัวฝ้าเพดานเนี่ยไม่มีตำหนินะทุกคนรายละเอียดน่าใช้ ตัวเบาะแคปก็ไม่ยุบไม่ช้ำกว้าง ภายในนั่งสบาย มาต่อกันที่ด้านหลังนะทุกคนสำหรับตัวนี้เนี่ย นี่ ด้านท้ายรายละเอียดพร้อมใช้เหมือนกัน ผิวพรรณให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะ ยางอะไหล่พร้อม เครื่องดี เดี๋ยวเราลองฟังเสียงเครื่องกัน เดี๋ยวลองดูนะว่าสตาร์ทติดเนี่ยคือชึ่งเดียวเลย นี่นะ คันนี้ไมล์วิ่งอยู่ประมาณสองแสนนะทุกคนโหดูเสียงสตาร์ทดิ ชึ่งเดียวเลย เสียงเพราะกระจกเป็นมือหมุนนะทุกคน เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ดูในส่วนของห้องเครื่องกันดูฟังเสียงนี่ดูเครื่องนะ เครื่องเดินดีนะทุกคน ตัว ที ดี สองจุดเจ็ด นี่ มีฉนวนกันความร้อน โลโก้อะไรทุกอย่างครบหมดเลยนะ รายละเอียดน่าใช้ ดูเลขที่คาน อ่า สภาพดี ใครที่กำลังมองหาอยู่บอกเลยว่าไม่ผิดหวังนะทุกคนสำหรับตัวนิสสันคันนี้ เป็นยังไงกันบ้างทุกคนสำหรับตัว Nissan Frontier คันนี้นะ อย่างที่แพรบอกไปตั้งแต่ต้นเลย คันนี้เนี่ยเป็นตัว สองจุดเจ็ด ตัว King Cab นะ ดีเซล ปี สองพันห้า แท้เลย รถบ้านสภาพดี ไมล์วิ่งอยู่แค่ สองแสนกว่าโล ราคานะแพรเปิดขายอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ลูกค้าท่านไหนสนใจนะ ติดต่อสอบถามแพรได้เลย คันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์มาก ใครที่กำลังมองหารถกระบะแสนกว่าบาทไว้ใช้งานนะ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายเลย เครื่องเกียร์ช่วงล่างดี สนใจก็ติดต่อสอบถามแพร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม เก้า หนึ่ง แปด สี่ สี่ วันนี้แพรต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ